สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยายเพ็ญได้เอาดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ดูให้ชัดเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ของรัฐบาลเอามาปลูกข้างทางค่ะเพื่อนๆ และเดี๋ยวยายเพ็ญจะอธิบายให้ฟังค่ะ ฝนมันเริ่มจะหยุดแล้วค่ะ เมื่อกี้ฝนตกหน่อยๆค่ะ ปีที่แล้วยายเพ็ญได้เอาดอกไม้นี้ไปผัดใส่ผักอื่นๆค่ะ และดอกไม้นี้ยายเพ็ญได้ส่งเข้าไปในกลุ่มของกลุ่มผักคนที่เก่งทางผัก เขาบอกว่าเป็นดอกไม้จีนค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เลยอยากจะลองค่ะ เพราะว่าในกลุ่มผักบอกว่ากินได้ค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญลองเลยค่ะ บางคนเขาบอกว่าเอาไปตากแห้งและเก็บไว้นานๆ เอาไว้ทานนานๆค่ะ ตากแห้งแล้วเอามาแช่น้ำก่อนที่จะใช้ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยงามแล้วยังกินได้ค่ะ ดอกตูมๆกำลังกินดีเลยค่ะ มันโดนฝนดอกที่บานแล้ว มันก็เลยดูเหมือนช้ำนิดหน่อยค่ะ พอยายเพ็ญกินผักนี้นะคะเพื่อนๆ ถ่ายดีมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนท้องผูกค่ะ ส่วนรถก็วิ่งตลอดเวลาเลยค่ะ เกือบจะเฉี่ยวยายเพ็ญเอาไปด้วยค่ะเพื่อนๆ เสี่ยงถ่ายทำข้างทาง เพื่อจะได้เอามาอวดและเอามาฝากเพื่อนๆค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เวลาจะเอาไปผัดนะคะ หรือว่าเอาไปใส่แกง สัก 4-5 ดอก ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยค่ะ ออกหวานนิดหน่อยค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ เขาปลูกเอาไว้เยอะมากเลยค่ะ จะขออนุญาตดอกสองดอกเขาก็คงไม่ว่านะคะ คิดเอาเองค่ะ ยายเพ็ญไม่ได้แนะนำให้เก็บนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นของรัฐบาลค่ะ มันสวยดีเอามาแบ่งปัน แต่สำหรับบางคนปลูกเอาไว้ในสวนของตัวเองค่ะ ปลูกไว้สักกอหนึ่งก็กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ เวลาดอกมันออกเยอะๆ ก็เอาไปตากแห้ง เก็บไว้กินนานๆค่ะ ส่วนดอกอันนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ เห็นมันสวยดี มันตุมๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ โผล่ออกมาเป็นลำลำลำเป็นยอดยอด สวยงามมากเลยค่ะ ยายเพ็ญเห็นมันขึ้นมาอย่างนี้ ก็อยากจะรวบ เอาไปใส่แจกันค่ะ เพราะว่ามันขึ้นถี่มากค่ะเพื่อนๆ สวยงามมาก ดูสิคะ มันน่ารวบนะคะเพื่อนๆ ลองรวบดูค่ะ กำเบาๆ กว่าเขาจะหักค่ะ ทดสอบทดสอบค่ะ